สวัสดีทุกท่านครับผม
เดี๋ยวมันมาท่านคม
ครับวันนี้ช่างครับจากบริษัทอาชาครับมาส่งเครื่องสับหญ้ารุ่นนี้ครับเป็นรุ่น 2022 นะครับ ตอนนี้เราทำเป็นสีเขียวเข้มสีน้ำทะเลครับคล้ายๆกันเลย ครับ ตอนนี้ก็จะมีระบบที่ติดมาด้วยก็คือนี่ครับสับช้าสับเร็วนะครับแล้วก็ตัวเครื่องออกแบบมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้มอเตอร์4แรงครับรุ่นนี้ นะครับ 4.0 HP ครับ นี่ครับตามนี้เลย ใช้ไฟบ้านได้ปกติครับ 220 โวลต์
นี่ซับซาซับเร็ว
ครับผม ครับสถานะตอนนี้ก็คือยังอยู่ในสับว่างอยู่นะครับยังอยู่ในเกียร์ว่างอยู่ครับ
นี่ที่วาง
ครับ รูปร่างแบบนี้เลยครับมีเบรกเกอร์มีวัดโวลต์ให้โครงสร้างแบบนี้มีล้อให้นะครับเคลื่อนย้ายได้สะดวก ช่องป้อนฝั่งนี้นะครับนี่ปากป้อนก็ประมาณสัก อันนี้ก็ประมาณเกือบ50เซนติเมตรเกือบได้นะครับประมาณ40กว่าเซนแล้วก็จะแคบลงไปเรื่อยๆก็จะมีลูกรีดอยู่ข้างในครับนี่ครับ แบบนี้เลยครับง่ายต่อการใช้งานครับแล้วก็ระบบดูด ส่วนใบมีดของรุ่นนี้ครับก็จะเป็นตัว 8 ใบมีดสั้นวางอย่างนี้เลยนะครับ8ใบมีดสั้นวางสลับใบมีดก็จะประมาณ5คูณ3นิ้ว นะครับประมาณนี้เลยนี่คราวนี้ไฟมาแล้วนะครับระวังนะครับ
ระวังนะไฟ
<laughs> ครับเปิดดูให้ดูนะครับพื้นภายในเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เลย
เอาไฟออกเลยละ
ครับแบบนี้เลย นี่คือ8ใบมีดสั้นวางสลับมอเตอร์4แรงนะครับมอเตอร์4แรงแล้วนะครับโครงสร้างแบบนี้เลย นะครับผมวันนี้ช่างมาส่งแล้วก็จะสาธิต ให้ลูกค้าได้ดูครับสับหญ้าเนเปียครับผม
ลำใบยังไงที่สุดก็คือเกียร์เลย
นี่ครับก็เป็นการแนะนำ
หรือว่าถ้าเขาต้องการถอดนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตสองตัว เขาถอดออกนะครับ ถอดออกมาลำใบฝั่งนี้จะมีใบรับให้นะครับ
อ๋อมีจุดรับด้วยเนาะ
ตัวนี้เป็นใบรับ ครับผม
แพ้อยู่รับมัน
นี่ครับตรงนี้
นี่ครับผม
นี่โอวิ่งหินลาบอยู่
ครับผม
ครับ
กรณีว่าพอถอดออกมาพอใส่ใบไม้พอจะพึ่งล็อกใบให้แน่นนะครับ
โอ้ยบ่เจียนะเขาดอกครับ
<laughs>
เขาเจียเองเขาดอก
ให้พ่อใส่ใบมีดแล้วก็อย่าพึ่งหมุนน็อตแน่นให้พ่อหมุนใบมีดมันก่อนนะครับ
โอเค ครับ อ่า
อย่าให้ใบมีดตัวนี้มาส้นแผ่นตัดตัวนี้จะเป็นแผ่นตัด
อย่า ก็ทำการเอาต่างกบสายใหม่
ครับตั้งเส
ครับเอาคือกบใจไหมนะครับนะ
แล้ว
คล้ายๆแมน
มันจะมีระยะห่างอยู่น้อยนึงนะครับ
ครับผม
ให้เขาหมุน
ไม่ยากเนาะ
มันก่อนเปิดเครื่องนะครับ เขาจงล็อกใบให้แน่นนะครับ ครับผม
อันนี้เช็คแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับส่งัถึงบ้านเลย
ต วนี้นะครับ ตัวนี้จะมีรอบซ่ารอบเร็วนะครับ
โอเค น่าจะพร้อมแล้วครับเมื่อกี้แนะนำลูกค้าไปแล้วครับเรื่อง
ตัวนี้จะมีไหลวนนะครับ
วิธีการใช้งานเบื้องต้นและดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ
วนนะครับตัวนี้เขาเสียบปลั๊กตู้มันจะบอกว่าวนกระแสไฟเข้านะครับ ตัวนี้ต้องมาต่ำกว่า220นะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเวลาเปิดเครื่องมอเตอร์ทำงาน
ก็ตะกร้ามาใส่บ่
เอา
ลองแล้ว มือใหม่หัดครับ มือใหม่หัดสับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ แค่ป้อนแล้วก็ลูกรีดจะดึงเข้าเองนะครับ ไม่ต้องเปลืองแรง ป้อนให้ทันแค่นั้นเองแหละครับ ให้วัวกินได้สบายๆครับ โอเคครับรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับผม